อันนี้คือบรรดาพวกพัสดุที่เมย์ต้องแกะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาแกะให้ดูว่าเมย์ได้สั่งอะไรมาบ้างของใช้ในบ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราจะมาทำการจัดตู้นี้กัน เดี๋ยวเปิดให้ดู คือในตู้นี้ตอนนี้ของมันเยอะมาก ก็เมย์ต้องการพวกกล่องพวกอะไรเงี้ยเอามาจัดให้มันเป็นระเบียบมากกว่านี้ ก็เลยทำการสั่งมานะคะ แต่เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน เริ่มจากกล่องแรกที่เมย์ได้ทำการแกะไปแล้ว เพราะว่าลืมว่าจะมาทำคลิปนะคะ จะเป็น Laneige ที่เป็นตัววิตามินซี Radian-C Cream นะคะ จะเป็นคอลเลกชันนี้เลยทุกคน น่ารักมาก มันจะเป็นตัววิตามินซีทุกคนสามารถลดเลือนพวกจุดด่างดำอะไรต่างๆได้ คือเมย์เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเวลารอยสิว รอยดำรอยแดง แล้วก็เป็นกระด้วยนะคะทุกคน เมย์ก็เลยต้องใช้วิตามินซีในการบำรุงผิวหน้า เมย์แนะนำเลยเดี๋ยวขอลองใช้ก่อนเมย์ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ที่อยากที่จะให้ซื้อตามเพราะมันน่ารักอะทุกคนมันเป็นคอลเลกชันที่ทำกับน้องคนนี้อะ น่ารักอะไม่รู้ว่าคือใครแต่มันเป็นแบรนด์เกาหลีนะ Bunch Butter น่าจะแบรนด์นี้ น่ารักมาก เอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอาง พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกของทั่วๆไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้มาให้ด้วยทุกคนเป็นที่แขวนอะเขาอะแถมของมาเยอะมากในแคมเปญนี้ มีตัวอื่นๆที่แถมมาอีกก็จะเป็นตัวขนาดทดลองแบบนี้ 2 อันนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาด้วย น่ารักอะเป็น2แผ่น2ลายนี้น่ารักมากอุ้ยอันนี้น่ารักอะเป็นรูปลูกกระตาแล้วก็มีปากด้วยน่ารัก ลิป sleeping mask มาด้วยนะคะ คือคุ้มมากทุกคน ถ้าเกิดใครกำลังเล็ง Radian-C Cream ตัวนี้อยู่เมย์แนะนำว่าให้ซื้อช่วง 7 เดือน 7อะเขาจะมีแถมพวกนี้แล้วถ้าเกิดเราซื้อยอดครบเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเมย์จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ดู เขาก็จะแถมพวกอะไรของเขาว่าต่างๆ นานา ตามรูปที่เมย์ขึ้นอยู่เลย อันนี้คืออาวุธในการแกะพัสดุของเมย์ อันนี้เป็นคัตเตอร์อันเล็กๆอะทุกคน เวลาเราจะกรีดพัสดุอะมันไม่ลงลึกมากเกินไป มันสามารถล็อกแบบนี้ได้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยแนะนำมากสำหรับใครที่สั่งของมาบ่อยๆแบบเมย์มันจะเป็นลูกกลิ้งเอาไว้ปิดพวกที่อยู่ของเราอะเวลาที่เราเอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปรีไซเคิลอะเราอาจจะเจอคนที่ไม่หวังดีเอาที่อยู่เราไปทำอะไรสักอย่างอะแล้วทำการปาดลงไปแบบนี้ก่อน เป็นการปิดที่อยู่ของเรา นะคะ มันสำคัญมากๆเรื่องความเป็นส่วนตัวนี่ความ private ความอะไรเงี้ยก็ทำการปิดอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ให้ว่าเมย์ซื้อมาจากที่ไหนตรง description box นะคะ กล่องนี้น่าจะเป็นของใช้ในบ้านนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะก็คืออันนี้เลย อันนี้คือ AirWick ที่บ้านเมย์ใช้เป็นเครื่องที่เอาไว้พ่นกลิ่นหอมๆอัตโนมัติอยู่แล้วเป็นของ AirWick เนี่ยแหละ แล้วทีนี้มันหมดเมย์ก็เลยทำการสั่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น Summer Delight เมย์เป็นคนหนึ่งที่ชอบให้ห้องอ่ะมันมีกลิ่นหอม เหตุผลก็คือเวลาเราได้กลิ่นหอมอ่ะมันจะทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันรู้สึกแบบรู้สึกดีขึ้นนะทุกคน คือมันเหมือนเป็นการผ่อนคลายความรู้สึกให้มันรู้สึกดีขึ้นได้ก็เลยจะชอบใช้พวกกลิ่นหอมในห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คคู่สุดคุ้ม สามารถซื้อได้วันที่ 7 เดือน 7 ก็น่าจะลดราคาเพิ่มนะ แต่เมย์ยังไม่รู้นะว่ากลิ่นนี้กลิ่นเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนนะคะ ส่วนกล่องต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Hygiene จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้คือทางแบรนด์เขาส่งมาให้ Hygiene Expert Care นะคะสำหรับความพิเศษของ Hygiene กลิ่นใหม่เนี่ย มันอยู่ตรงที่เขาจะมีทั้งหมด 2 กลิ่นแบบนี้เลยสำหรับสีชมพูเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นดอกเอเดลไวนะคะ มันพิเศษยังไง คือดอกเอเดลไวเนี่ยเขาจะบานแค่ปีละ 3 ครั้งเท่านั้นที่เทือกเขาแอลป์นะคะ ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่เมย์อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ดมอ่ะทุกคน ส่วนอีกอันนึงนะคะ เขาจะเป็นดอกวิสทีเลีย อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่อายุยืนยาวมากๆของญี่ปุ่น เพราะว่าอายุของเขาอะมากกว่า 150 ปีทุกคน มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นใหม่ของ Hygiene ทั้ง 2 อันนี้ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ที่ description box ให้เหมือนเดิม แล้วเขาก็มีเป็นตัวทดลองกลิ่นมาให้เมย์ก็คือ USB Mobile Diffusion แบบนี้ คือเราสามารถดมกลิ่นจากตัว USB ตัวนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดมกัน อันนี้จะเป็นตัวคล้ายๆหัวน้ำหอมมั้ง แล้วทำการหยดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมกับโทรศัพท์ของเราได้นะคะ หอมที่เขาให้มาหยดลงไปทั้งหมด 12-15 หยด 2 ก็อันนี้เข้าไป ตอนนี้คือได้กลิ่นแล้ว คือตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวจ่ายไฟแล้วกลิ่นมันก็จะค่อยๆตีขึ้นมา กลิ่นเขาเหมือนกับอะไรสักอย่างที่เคยได้กลิ่นมาก่อนนะทุกคน คือมันกลิ่นหอมเลยนะ โอเคเลยอะแนวดอกไม้ดอกไม้ตามที่เขาบอกนั่นแหละ แต่มันจะมีความแบบหอมหวานๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเลี่ยนนะทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะกลิ่นนี้อะผ่าน อันนี้ให้ผ่าน เดี๋ยวจะลองใช้ดู แล้วเขาก็มี AR ให้เล่นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะมาสแกนจากตรงนี้ พอสแกนไปปุ๊บ เขาก็จะพาเรามาในหน้านี้เลิศมาก มันเป็น AR นะ แล้วก็ สามารถขึ้นเป็นอะไรอย่างนี้ได้ สวยงาม ส่วนกล่องต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับของใช้ในบ้านและแต่เอามาเป็นอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นตัวเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนะคะ คือที่บ้านเมย์มีเครื่องเล่นเทปอันใหญ่ ๆ ที่เป็นแบบต้องเสียบปลั๊กอยู่ แต่ว่าอันเล็กๆที่เป็นแบบพกพา น้องตุยเย่ไปนานมากๆแล้วก็เลยลองซื้อมาบวกกับอีกอย่างหนึ่งคือช่วงเนี้ยพวกไอดอลเกาหลีเขาจะออกเป็นเทปคาสเซ็ตมาขายด้วยเมย์ได้สั่งของ BTS ไป Butter ก็เลยไม่มีเครื่องเล่นก็เลยต้องซื้อเครื่องเล่นมาเล่นก่อนจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทคือไม่แพงเลย เดี๋ยวลองแกะดู แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเล่นเทปปกติเนี่ยแหละเหมือนย้อนวัยในสมัยก่อนแบบนี้เลย นี่ แล้วเขาก็จะมีเป็นสาย USB มาให้ สามารถเชื่อมกับคอมได้ แล้วก็มีตัว CD เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ แล้วก็มีหูฟังมาให้ด้วยทุกคน คือย้อนวัยมาก เมื่อก่อนจะใช้แบบนี้กันใช่ปะมันจะมีความแบบเป็นหน้าตาประมาณนี้อ่ะ อันนี้ใช้เวลาส่งไวมากอะใช้เวลาส่งประมาณ 2-3 วันก็ได้ แล้วตอนแรกเมย์คิดว่าจะนาน ส่วนกล่องต่อมานะคะ จะเป็นของใช้ในบ้านกันบ้างแล้วสำหรับกล่องแรกนี่ใหญ่มากทุกคนดู เนี่ยใหญ่มาก อันนี้เป็นของร้าน dearhome นะคะ ส่วนมากอ่ะจะเป็นพวกกล่องนะคะ ทุกคนนี่ เป็นกล่องจัดระเบียบต่างๆ แบบนี้ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นกล่องจัดระเบียบแบบนี้เลยนี่ หน้าตาของน้องเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับฝั่งเนี่ยสามารถวางปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้ หรือถ้าเกิดใครชอบแบบที่เป็นวงกลมเว้าๆเอาไว้ดึงแบบนี้ก็ได้ คือมันจะเป็นสองหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาดโอเคเลยอะตอนแรกเมย์กลัวมากว่าขนาดมันจะไม่โอเคกับตู้ของเมย์เมย์ว่าน่าจะได้นะ แล้วก็ซื้อขนาดอื่นมาด้วยจะเป็นขนาดนี้ความยาวเท่ากัน แต่ความกว้างตรงนี้จะกว้างกว่า แล้วก็ซื้อแบบอันใหญ่ที่สุดมาด้วย จะเป็นอันใหญ่อันนี้มันจะใหญ่กว่า แล้วก็กว้างกว่า เป็นพลาสติกที่โอเคเลยอะมันไม่ได้บางนะ ดูดิ ส่วนถุงสุดท้ายอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรดากล่องเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ คือจำไม่ค่อยได้แล้วว่าอะไรมาบ้าง โอ๊บเห็นความพินาศเหมือนกล่องนางจะเบี้ยวอะเพราะว่านางไม่ใส่กล่องมาให้ แล้วก็ห่อแค่บับเบิ้ลแบบเล็กน้อยมากๆ นั่นไง อย่างแรกอันนี้ไม่เสียหายนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องเอาไว้เก็บของคล้ายๆของเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้วางของวางพวกเครื่องสำอางซื้อมาทั้งหมด2อันเป็นสีขาว แต่ความชำรุดที่ได้เจอก็คืออันนี้น้องเขาตุยเย่อะน้องเขาเบี้ยวอะแต่เมย์คิดว่ามันดัดได้นะ ที่ซื้อมารอบนี้เพราะเคยซื้อมาแล้วรอบนึงแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับเวลาที่อยู่ในห้องครัวห้องน้ำมันไม่ได้เป็นพลาสติกที่แข็งแรงนะ แต่ว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่สูงอะมันโดนกดทับอะก็เลยรู้สึกแย่ๆสำหรับตะกร้าแบบนี้นะคะ เมย์สั่งมาทั้งหมด 6 ใบก็คือ 2 ไซส์ไซส์ละ 3 ใบนะคะ เอาไว้แบบใส่พวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม เช่น Hygiene อะไรเงี้ยก็สามารถใส่แนวนี้ลงไปได้ เอาไว้จัดระเบียบได้นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นกล่องเหมือนกัน จะเป็นกล่องแบบเดียวกับแบบแรกอะแต่ว่าอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา ส่วนอันแรกจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ส่วนกล่องแบบสุดท้ายที่ซื้อมาจะเป็นแบบใส อันนี้น่ารักมาก จะเป็นกล่องใสๆแบบนี้นะสำหรับอันเนี้ยเขาจะมี2ไซส์แต่เมย์จำไม่ได้ว่าเมย์ซื้อไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่มานะ แต่ในแบบอะเมย์เห็นเขาเอามาใส่พวกหนังสือมันดูน่ารักมากๆทุกคนเมย์ก็เลยจัดมาเอาไว้ใส่พวกของกระจุกกระจิกหรือไม่ก็ใส่เป็นอัลบั้มรูปได้ เนี่ยน่ารักอะเมย์รู้สึกว่าอันที่มันเป็นใสๆมันดูน่ารักดีมันเหมาะกับวางไว้อยู่ในห้องเมย์เดี๋ยวเราจะมาทำการเคลียร์ของตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาจัดตู้นี้กัน เขาให้เป็นสติกเกอร์มาด้วยทุกคนเพิ่งเห็นสามารถเอาแปะว่าอันนี้คืออะไรแบบนี้เหรอ คืออะไรอะ RME คืออะไร ทุกครั้งที่เมย์ได้พัสดุอะไรแบบนี้มาเมย์จะทำการรีไซเคิลทั้งหมดเลย จะแบบแยกพวกพลาสติกออกแล้วก็แยกพวกกระดาษออกจากกันเพื่อจะได้ทำการรีไซเคิลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกต่างๆเราก็ต้องทำการแยกพลาสติกทิ้งกับพลาสติก ส่วนถุงแบบนี้ทุกคนเมย์บอกเลยว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้อีกนะ คือฝั่งนี้มันจะมีเป็นชื่อที่อยู่เราใช่ปะแล้วเราทำการกลับด้านแบบนี้ แค่นี้มันก็กลายเป็นถุงขยะได้แล้วทุกคน นี่ อันนี้บรรดาโฉมหน้าน้องกล่องต่างๆที่เมย์ได้ซื้อมาเพื่อทำการจัดระเบียบห้องนะ อันนี้ก็อย่างที่แกะให้ดูอะพวกนี้คือได้มาจาก Lazada นะคะ แต่ว่าจะมีเซตตรงนี้ที่ซื้อมาจากอีเกีย อันนี้ถูกมากนี้10 บาทเองมั้ง15 35อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสีขาวๆไว้จัดระเบียบได้ สภาพคือต้องพักอะ แอบรู้สึกอายนิดนึง อันนี้จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เอาไว้ตุนอะตอนนี้นะที่แบรนด์ส่งมาให้ด้วยแล้วก็ซื้อเองด้วยก็จะมาเอาวางไว้ในฝั่งนี้แล้วก็มีพวกผ้าต่างๆเอาไว้ถ่ายงานปิกนิกมีพวกที่เป่าผมเอยอะไรเอยกล่องต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลย เมย์จะใช้เป็นทิชชู่เปียกในการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะ ถ้าเกิดใครสะดวกที่จะเอาไปล้างเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็เอาทิชชู่เปียกเนี่ยมาเช็ด อันนี้จะเป็นชั้นพวกอุปกรณ์ที่เมย์ได้มาจากอีเกีย มันจะมีพวกอะไรเหลือ เมย์ก็เลยเอามาใส่ในถุงถุงนี้เอาไว้ก่อน แล้วที่นี้ตรงนี้มันหนักมากทุกคน เมย์ก็เลยจะทำการย้ายเข้าไปในตู้ น่าจะ work กว่า ถ่ายเทสิ่งของเข้าไปในถุงซิปล็อกก่อน ไฟที่ซื้อมาแต่ว่ามันยังเหลือ เพราะเขาขายเป็นแบบแพ็ค3 ส่วนนี้จะเป็นถ่านนะคะ อันนี้ถ่านกี่เออะกี่เอก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไฟเซตอุปกรณ์งานอีเกียต่างๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือตู้ชั้นข้างบนเราจะมาเปิดให้ดูก่อน ชั้นข้างบนตรงนั้นน่ะคือว่างไปเลยนะ ไม่ได้เอาวางใส่ของอะไร ส่วนชั้นที่2เนี่ยจะเป็นชั้นพวกพ็อปต่างๆ คือเมย์ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีฝั่งด้านบนกับฝั่งด้านล่างใช่ปะ ฝั่งด้านบนนะเมย์ตั้งใจว่าจะไม่ใส่ของที่มันหนักมากเกินไป เพราะว่าตู้มันมีความโคลงเคงนิดนึงอะทุกคน เพราะว่าเมย์ไม่ได้ยึดตัวข้างหลังไว้ตรงนี้ ก็เลยไม่อยากที่จะใส่น้ำหนักอะไรมากสำหรับชั้นนี้นะคะเมย์ก็ใส่พวกพ็อปต่างๆ ก็จะมีเป็นกรอบรูป พวกอุปกรณ์เอาไว้ถ่ายรูป ดอกไม้ปลอม โปสการ์ด หนังสือต่างๆ ส่วนชั้นต่อมาอันนี้จะเป็นพวกหนังสือต่างๆ ที่ไม่ค่อยได้อ่านแล้ว ก็จะมาอยู่ในชั้นนี้หมดเลย ฝั่งนี้จะเป็นพวกเครื่องมืออีเกียนะคะ พวกอะไหล่อะไรต่างๆที่เมย์บอกไปก็จะอยู่ตรงนี้กับหนังสือปลอมที่ไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนข้างล่างนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกของสกินแคร์ของใช้ที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะมาใส่ไว้ในนี้ก่อนทั้งนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นเตารีดพกพาแบบไอน้ำนะคะ ก็จะไว้ตรงนี้พร้อมกับที่ใส่น้ำของนาง ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นพวกกล่องของอะไรต่างๆ คือเมย์ไม่ค่อยกล้าทิ้งพวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ซื้อมา อย่างเช่นพวกกล่อง iPhone กล่องกล้อง กล่อง Casetify อยากที่จะเก็บเอาไว้ ส่วนฝั่งนี้จะมีพวกไดร์เป่าผมที่หนีบผมอะไรประมาณนี้ ส่วนชั้นล่างอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ กับผ้าต่างๆที่เอาไว้ถ่ายงานเหมือนกัน แล้วก็มีกล่องที่เก็บไว้ตรงนี้คืออันนี้จะแน่นพอสมควรเพื่อเป็นการ balance ไม่ให้ตู้มันมีความโคลงเคงนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นกล่องที่เหลือที่ซื้อมาเกินนะคะสองอันนี้ตั้งใจว่าจะไปไว้ในห้องน้ำใส่พวกของที่เป็น refill ที่ยังไม่ได้ใช้อะส่วนพวกนี้จะเป็นอะไหล่สำรองเอาไว้ใช้ในอนาคตคิดว่าได้ใช้แน่นอน อันนี้จะเป็นจากอีเกียนะคะ แต่ว่าพวกนี้จะเป็น Lazada เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ทั้งหมดที่เมย์ซื้อเอาไว้ให้ใน description box นะคะ